ก็เอานกมาตากแดดนะครับ ความคึกนะครับ ก็หลังฝนตกหนักนะครับ ก็ได้แสงแดดก็โอเคครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะครับบ้านของนักล่าป่าละเมาะนะครับ ก็บรรยากาศ ได้แดดได้อะไรครับ ปล่อยให้คูกันขยายปอดครับ เดี๋ยวเอาผ้าลง วันนี้อายุกรง3 ปีขึ้นหมดแล้วนะครับ จะเริ่มฝึกแล้วนะครับ 3 ปีขึ้น บรรยากาศที่บ้านนะครับ ก็ขึ้นฝึกอีกหนึ่งตัวนะครับ ยังไม่เป็นงานครับตัวนี้ อายุกรง4 ปีแล้วครับ นี่นะครับ หลังฝนตกก็จะคึกคืนหน่อยนะครับ พามาชมนะครับ นกที่บ้านนักล่าป่าละเมาะนะครับ
อร่อยไหม
นี่ออก2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ เจ้าง้อป่าครับตัวนี้ อยู่บ้านไม่มีปากเลยครับ แต่ออกป่าคนละตัวครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอานกไปตากแดดนะครับ ก็พามาชมนะครับ บ้านของนักล่าป่าละเมาะครับ ซุ้มไก่ชนสิงขอนนะครับ ผมก็เลี้ยงไก่ไปด้วยนะครับ ต่อนกไปด้วย ช่วงนี้ตัวเก่งหลุดถ่ายก็เล่นนกอย่างเดียวครับ ครับก็เดี๋ยววันนี้นักล่าป่าละเมาะขอตัวลานะครับ ผมจะเอานกตากแดด ก็มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สนใจนกแบบไหนก็เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรลงไว้ให้นะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ